ว้าว โอ้งามอีหลีเลย โอ้โถๆเบิ่งทางนั้นเนาะไฟประดับทาง
มาข้างหลังดิ
ฮะ
มาข้างหลังมาข้างหลังนี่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 โอ
ว้าว
้ โอ้ทางนี้งามเว้ย
สุดยอดพุ่น ป้าโถ ครั้งแรกได้คู่คิว
คือกัน
เนาะ
แบบเคยมาเห็น
สบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดี
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมกะตอนนี้พบกับเฮาสามคนด้วยกันอยู่ที่ เชียง
รา
ราย
ว้าวเนาะเฮามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะกะตอนนี้เป็นตอน
รา
จักโมงแล้วหนึ่งทุ่มฮอดแล้วบ่
พอดีหนึ่งทุ่ม
เนาะ
พอนาฬิกากำลังเปลี่ยนสีไปเบิ่งก่อน
<laughs> ตอนนี้ทางกูคิวเฝ้าไปเบิ้งหอนาฬิกาเปลี่ยนสีกับอ่ามันหยังก็
อันนี้มันอ่าไปเบิ่งอันนี้ก่อนเราค่อยว่ากัน
เนาะ
คนคนเดิน
ถนนคนเดิน
ตั้งอยู่บนไหนพวกแหละ
อ่าเนาะ อ๋อพุ่นมึงแม่แซงคิวเลย <laughs> โอ้อันนี้นี่ฮอตฮอตเวลาแบบใดล่ะมันเปลี่ยนสี แน่เปลี่ยนเปลี่ยนตลอดเนาะเบิ่งก็ฮู้
ตาม แม่นตามที่เขาเจ้าบอกว่า เจ็ดโมงเต็มมันมันมันจะเปลี่ยนสีว่าซั่นแล้วก็แปดโมงเต็มว่าซั่น
สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ
ทุกๆทุกๆชั่วโมง
โอ้โถเนาะ อ่าพุ่น ครูคิวกับครูดอยฟ้าวไปเบิ่งนาฬิกา หอนาฬิกาเปลี่ยนสีเนาะนะ อ่าตอนนี้มันจะเปลี่ยนสีตลอดเนาะ อ่าตามที่เราสังเกตเห็น โอ้โถ เขตนี้นี่ ถือว่า โอ้งามพอไหมพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว
ตามที่ว่าเพิ่นแนะนำมาเพิ่นว่า มันจะเปลี่ยนสีทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนาะ
อ่านี่
ฮะ
นี่มันมีเสียงเพลงเมื่อไหร่วะ
โอ้งามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว้าวบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้นี่ โอ้เนาะนี่ โอ้ก็มีคนมาหลายก็พ่อแม่พี่น้อง อ่าตอนนี้อยู่ที่เจ็ดโมงบ่ายสามนาที เนาะ หนึ่งทุ่ม นี่โอ้งามพ่อแม่พี่น้อง โอ้โทษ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 อ่าโทษเนาะเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเบิ่งในจุดนี้ ว้าวเนาะมีไฟแสงสีหลายพอสมควรเลยแน่โอ้โทษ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 ว้าวโอ้งามอีหลีเลยโอ้โทษโทษเบิ่งทางนั้นเนาะไฟประดับทาง
มาข้างหลังดิ
ฮะ
มาข้างหลังมาข้างหลังนี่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 โอ
ว้าว
้ โอ้ทางนี้งามเว้ย
สุดยอดพุ่นป้าทุครั้งแรกได้คู่คิว
คือกัน
เนาะ
แบบเคยมาเห็นตอนกลางเว้นแต่ว่าบ่เคยเห็นตอนกลางคืนจักเทื่อ
อ๋อ
อ๋องามหลายทุกคน
งาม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 สุดยอดเลยพี่น้องนี่
คักสุดของกูดอยเนาะ
ทางสุดทางสุดนี่
ข้างล่าง โอ้
หุ่น
โอ้ย
นี่จะมูลสามร้อยหกสิบองศาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะนี่
อ๋อไฟประดับทางสุดใจ <laughs> ในทางรูมเนาะในเพิ่นกะโอ้โธ่คักสุดยอดเลยอ๋อโธ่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 เนาะโอ้มีคนมาหลายพอสมควรเลย
นักท่องเที่ยวเนาะ
แม่น
สุดเลยพ่อแม่พี่น้อง
บอนเต่าโฮมเลย <laughs> อ๋อเธอเนี่ย
อ้าวหมดเวลาแล้วบ่บ่ได้เนาะน่าจะหมดเวลาแล้วเนาะ
น่าจะหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาตอนนี้ได้เจ็ดโมงปลายเนาะ
เจ็ดโมงปลายเจ็ดนาที
ทุ่ม หนึ่งทุ่ม
อ่าฮะบ่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนสีอีกแปดโมงเต็มเปลี่ยนบ่
ถ้าครูดอยบอกเข้าใจผิดก็ว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงหรือว่าทุกๆเจ็ดโมงนี่แหละเนาะเบิ่งบนนี้พี่น้องเนาะ
อ๋อคนคนบ่หลายพี่น้อง
คนก็มาเบิ่งหลาย
เต็มเลยเนาะ
แต่ว่าอันนี้นี่วิธีการเปลี่ยนสีเนาะเขานี่เนาะ
คน แมนแมน
สีแบบงามๆ
พอดีเป็นบอนสี่แยก หนึ่ง สอง สามเนาะ แล้วก็สี่ทางนี้เนาะ อ่าอันนี้เป็น หอนาฬิกาทุกคน อ่า
อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวพี่น้องที่ว่ามาเบิ่งหอนาฬิกาเปลี่ยนสีเนาะนี่
โอ้เธอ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 
อ่าพี่น้องเนาะ
สุดใจเลย โอเคเนาะตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้ปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนที่เพิ่นเปิดไฟหั่นอ่า
ไปทางไหน
ตอนหนึ่งทุ่มเนาะอ่าหรือว่าเจ็ดโมงเนาะตอนนี้เพิ่นก็ปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แต่ละคน
ก็โอ้โธ่พุ่น
สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นนะพี่น้องตื่นตาตื่นใจเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ ไฟ <laughs> ตะกี้อ่าเพิ่นเปิดเพลงได้เนาะก็บ่แน่ใจว่าจะเป็นแนวใด ย่านอ่าพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้ยินเสียงที่เฮาเว้าไปนะ เนาะ อ่าอยู่บ่อนนี้เป็นอ่าเป็นนาฬิกาเปลี่ยนสีเนาะหอนาฬิกาเปลี่ยนสี อืม อยู่ใจกลางของอ่าจังหวัดเชียงรายเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค เอา อ่าหลังจากนั้นเราก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีก
อ่าทาน
อ่าบ่อน
เป็นวัน
<laughs> ที่ว่าเราจะไปเนาะเป้าหมายของเราในมื้อนี้
ใส่เนาะ
อันไหน
เบิ่ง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 รถติดไฟแดงยาวเหยียดเลยนี่
ปอแม่น่ะ
หอดเป็นร้อยเมตร หอดเป็นร้อยเมตรเลย
โอ้นี่ครูดอยว่ารถติดไฟแดง
ผ่านที่พี่มันบอก
เพิ่น
พุ่น ปอโถู
โอ้ สุดยอดเลยเบานี่
สุดเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ปอพุ่น
อู้ พุ่นสุดสายตาพุ่นนู่นนู่นสุดสายตาเลยบ่แม่นอยู่พี่ได้ปอ
ปอ
โทษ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 
จักโมงจึงสิได้ไปนี่
โอ้โทษ
ปอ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 รถติดไฟแดง
สุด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  โอ้โห โอ
จักร้อยเมตรนี่พุ่นโอ้ได้ไปแล้วเนี่ยได้ไปแล้ว
้ เออทางหน้านี่
อ่าทางหน้าได้ไปแล้ว
เวลาทางหน้าไปแล้วก็ทางล่างเนี่ยมาฮอดบ่ทันแล้วก็หยิบอีก
<laughs> แมน
เพราะว่าเวลามันหมดเด้
แมนแมน
สามสิบวิสามวิ
โอ้โถพุ่น
บ่เสือเบิ่งดาวเบิ่งโอ้ดูเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วเคลื่อนพ้นแล้วเคลื่อนพ้นแล้ว
พี่ รถติดพุ่น อ๋อ
โอ
ไปลุมพุ่น้
นี่
โอ้โอ้โหโถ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 
โอ้โถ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 
บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นพุ่นเคลื่อนพ้นแล้วพุ่นนี่นะ โอ้
กำลังเกิด
โอ
อ๋อ้ไปแล้ว
เป็นซ้ายเลย เป็นซ้ายเลย
เนาะ
น้ำล้างที่อาจจะได้ไปกิน
<laughs> ต้องติดอีกประมาณสองเทื่อ แน่ไฟแดงแล้วเนี่ย
ไฟแดงแล้
<laughs>
ว บ่ได้ไปแล้วบ่ได้ไปแล้ว
โอ้ ก่อนสิผ่านจุดนี้
เออ
เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปหอแถวนี้มันก็ยึด
โอ
พอรถหลายเนาะคิดนี่เนาะ
้แม่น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 
โอ้โถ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 
กลางคืนรถหลายสุดเนาะ โอ้โธ่
คือจิแม่นใจกลางเมืองนะบ่นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อรถเนี่ยยังติดอยู่ได้ครูดอย
เฮ้ย เทิร์นคนเดินเลย
ฮะ บ่ฮู้คือกันเด้อ
มาวิธีไป
เนาะ ไฟแดงอยู่บนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเหตุให้รถตะกี้ติดโอ้โถยาวเหยียดพุ่น ไปฮอดพุ่นรถติดมา ว้าเป็นสายไปเลยไป่ไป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 
นี ตอนนี้เราอยู่ ที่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 
ก่อนที่ข้ามรถได้ ก่อนที่ข้ามทางได้
ที่ไฟอยู่ที่ไฟแดงพี่น้องเนาะก่อนจะได้ข้ามต้องมีไฟแดงก่อนพี่น้องนี่โอ
<laughs> อ๋อเกือบข้ามบ่ได้
้
อ่าเป็นติดไฟแดงลงมาบ่ได้
โอ้โถโถทางนั้นบ่งาม นี่ ไฟน่ะ
อันกูอันกับดำเอาเหล้ามามันหมักเบงอ่ะ
ลูกโป่ง มักเบง <laughs>
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง
โอ้ติดไฟแดง
เอิ้นว่าโคมบ่
โคมอ่ะ
โคมโคมโคมไฟ
โคมเนาะ อ๋อ
ตามบ่าวลาวเอิ้นว่าแม่นมักเบ่ง
ในทางนี้ก็ติดยาวเติบเดี๋ยวนี้นะ
แม่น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  นี่ทางนี้
เขาจะว่าถนน ถนนคนเดินอยู่นี้แม่นบ่ ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
นะลองไปทางนี้เบิ่ง อ่าตอนนี้เรากำลังไปซอกหาถนนคนเดินว่าซั่น
เดี๋ยวให้
อ๋อเท่านี้ตอนนี้เราก็ มาฮอดบ่อน อ่าเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดคุณหน่อย
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินเนาะ
แต่ว่าถ้าอยู่ โอ้ยมีเสียงเพลง
<laughs>
<laughs> ถ้าอยู่ฝั่งลาวเขาจะเอิ้นว่าแม่นตลาดมืดบ่
โอ้ เออเนาะน่าจะคืออยู่หลวงพระบางเนาะ
เนาะ เออแม่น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 
ตลาดมืด
น่าจะเป็นตลาดมืดประมาณนี้เนาะเขาขายของคบของกินแล้วก็ขาย
อ๋อ
เสื้อผ้าอะไรทำไมมีเยอะแยะเนาะ
แมนแมน
นี่
<laughs> เพลงเนาะมีเพลงหลายเติบ โอ้ เครื่องร้านค้าอยู่แค่นี้คล้ายๆกับอยู่ลาวเลย เนาะคล้ายๆกับอยู่หลวงพระบางเลย <laughs> นี่ อ๋อ ทางนี้จะเป็นขายอาหารการกิน เนาะส่วนทางเบื้องขวามือจะเป็นขายเสื้อผ้า โอ้โธ่
อยู่บ่อยากใส่แมส
คนหลายซะ
คุณล่าพี่น้องเนาะ นี่ตุ๊กตาฝากเบื้องซ้ายจะเป็นของกินเนาะจะเป็นเป็นขนมเป็นเป็นของกินเนาะแล้วก็เบื้องขวาจะเป็น
สามร้อยเก้าสิบบาท ปอเกือบ สามร้อยเก้าสิบบาท อ๋อโธ่ นี่ โอ้โถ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 คนหลายพอสมควร
อ๋อคนมากหลายเนาะ
<laughs>
ไทยของน้าแม่
แม่นแม่น
ไทยของลังที่เราเด้อ
อ่ะ
<laughs> นี่ไทยของน้า
อืมโอเคกองหน้าก็ได้
<laughs>
<laughs>
โอ้โถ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  พยายามคิดเล่นดิ
เฮาต้องย่างเล่นเล่นซ้ายเนาะ
แมนแมน
อืม
อ๋อหอมจ้ะว่ะ
อยากกินเลยหอมไหมอยากกิน
เนาะ
กินผัดไทยเอาดิ โอ้เขาเจ้า
อันนี้บ่ติดกันนี่ติดลิขสิทธิ์ว่ะ
โอ้เพิ่นเพิ่นเป่าก็ครูคิว
ฮะ
ครูคิวเพิ่นน่าจะพิการตา
อ๋อเออบ่เห็นเนาะ
ยอดยอดยอด
อย่าเรียนไหมขอเรียน
เอาจับกล่องให้ได้จียอดให้โอ้ <laughs> บังกล่องมัน
อ่า
บ่มีเหรียญครูคิว
ฮะ
บ่มีเหรียญ
เฮามีจับจับจับเฮามี
เมีย เอาครูดอยมี
อ่ะคุณเอาไปหยอดไว้
โอเคให้ครูดอยยอดแต่ว่าบ่มีเหรียญพอดีครูดอยเอาให้ขอบใจเด้อครูดอยเพราะมากครับ <laughs> ฮู้บ่ครูคิวเพิ่นฮ้องเพลงหยัง <laughs>
คือบ่ทายของเฮาคือบ่ติ๊ก
ฮะ <laughs>
เดี๋ยววัวเลย
ที่ไปฮู้คิดว่าเต็กไหมเหรอ
เพลงยังลิ เพลงยัง
ฮู้บ่ดนตรีเพลงนี้เป็นหยัง
บ่
Take me to your heart
แม่นปะ
แม่น
อืม
อ่ะห้องเลยห้องเลยขอขอไมค์ห้องเพลงไหม
<laughs> เสียงบ่ดีนะ
<laughs>
เดี๋ยวทอนหูหน่อยหนึง You heart take me to your soul Give me your hand and hold me แน่แม่นบ่
อ๋อ แม่นแม่นแม่นขอขอไมค์เลย
<laughs> เสียงบ่ดีจักหน่อยเขาด่า
คุณอยากได้ทุ่งไปเบิ่งทุ่งไป
อยากได้ธงอ่ะ
กระเป๋าอ่ะ
ครูดอยว่าอยากได้ธงอยากได้กระเป๋า
ไปไป ไปไป
ป้าคนเนาะครูคิวสุดยอดเนาะคนเนาะ
สุดคนบักอะไร
อืม
นี่มันโลตลาดมันโลตลาดมืด
อยู่บนนี้ฮอดบอนสี่แยกแล้วทางนี้ทางนี้เนาะแล้วก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้โอ้โถหลายคนเต็มเลย
ไอ
ไปไปไป
ไอไอติม
ไอติมอ่ะ
ไอติมแท่ง
ไอติม <laughs> ไอ
ไอติมอ่ะ
ไอติมก็ปีนไปปีนมา
<laughs> มาปิ้นปิ้นให้มันจามเนอะ
น่า
สำนี้แหละพี่
โอ้แมนแมน
สำนี้เลย
ไอติมหลอดไอติมหลอดไม่ติม
โอ้ ไอติมหลอดไอติมแท่ง
<laughs> ไอติมหลอด
ผลไม้สตรอเบอรี่เก้าสิบบาท อืม
เราบ่เคยกินจักเทื่อได้สตรอเบอรี่
อยากกินแล้วเนาะ
อยากกินโอ้ถ้าครูคิวซื้อให้กิน
<laughs>
บ่
ครูคิวตลอดเลย
มันยังก็มันยังก็มันยังก็
ต้องแม่นครูคิว
สตรอเบอรี่
เอา
ตลอดเลย
คุคิวซื้อบวยแล้วต่อไปสตรอเบอรี่ก็ครูดอยโอแม่นน่ะ
<laughs> แม่นแม่น
ไปครูดอยจัดการไป
อ่า
เอออยากกินนะสตรอเบอรี่เนี่ย
ย่างหนีเลย
อย่างนี้สิ
<laughs>
ผู้ใดติ
<coughs> ยังซอกเครื่องให้เมียยังบ่ได้เทื่อ
โอ้โทษเนาะนี่
ส่งให้หมูก่อนแม่หมูอยากกินน่ะ
คนสุดยอดเลยหลายสุด อ๋อคนเนาะ
มา
โอ้จากลูกทางไหนมา
มาแต่ก็ได้
<laughs>
ติดเสื้อ
นี่สกเสือแล้วครูดอยจัดเลย
อยากติดฟิล์ม ที่บอก อ๋อ
สบายดี เดี๋ยวจะซื้อเครื่องก่อน <laughs> พอดีเห็นเราอยากได้ <laughs> ได้ครูคิว
อ๋อครับครับครับ
เอาครูคิวลงโทรศัพท์ สาวห้าบาท
นอนนอนด้วยกันเลยก็ได้
อ๋อ เอาตัวนี้ครับ
เจ้า
<laughs> ยี่สิบห้าบาทป่ะครับ
ครับผมยี่สิบห้าบาทครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนเด้อ
ครับผม
เอาโรงพยาบาลละ
นี่ค่ะไป
พอดีบ่ได้พกเงินสดมา
ครับ
<laughs>
ได้ได้
ก็น่าจะเป็นวันที่
ตัวนั้นข้างหลังเป็นกาวสาม เอ็ม นะคะเช็ดข้างหลังให้สะอาดก่อนแล้วจะ
มรหตมากของน้องเงินล่ะ
อ๋อครับ
ติดแน่นอยู่
เช็ดเช็ดข้างหลังให้สะอาดเนาะ
ใช่ใช่
คือบ่ได้
อ๋อที่เอามือลงไป
อ๋อ ยี่สิบห้าบาท
เจ้า
วันละครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs>
ใส่ถุงไหมครับ
ไม่เป็นไรใส่นี่ได้
ครับ
ครับ โคคิวไป โอ้โทษเนาะตอนนี้ก็ เกือบเกือบจะฮอดสองทุ่มแล้วล่ะคนก็ ยังหลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง
อ่าแน่นอน
คุณ
คนขายนะครับพี่ผม
คน อ๋อโถูพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเป็นเขาต้องการอย่างคนธรรมดาเขาต้องการเขาก็ขายไม่แพงแต่ถ้าเป็นของที่เขา
เต็มเลย
เขามีอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่อยากขายแล้วเราอยากได้
ปอน
อะไร
ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ได้ชมนำกันเนาะ ถนนคนเดินสมกับคำว่าถนนคนเดิน เนาะคุณดอยเนาะ
แม่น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 
อ๋อถูก
ผู้ใดมาเดินผู้ใดมาเห็นก็ต้องฮ้อง
ว้าว
คนเดียว
ทางไหนคุณดอย
เบื้องซ้ายเบื้องซ้าย
เดี๋ยวซ้ายเนาะ
บอกบ่มีลงไปนำกูดอกบ่มีบ่ลง ระดับ
แน่ใจ
ระดับ เอ ไอ
ปาเท่าแล้วคือลงไปฮอดเชียงขวางมุ่น
<laughs> เดี๋ยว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 ดูธงก่อน
เฮ็ดได้ธงบ่
ตัวมี แม่นแม่นเราได้ธง
เอาเลยอยากได้ตัวใดเลือกเอา บ่ถึงสเปค
มีธงแบบที่ว่าเราจะ
ทางนี้จะขายเป็นอาหารการกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวทำทำให้อีก
โอ้ อ้อย น้ำอ้อยสด
แต่ที่บ้านผม
นี่ทางนี้เนาะ มีมักนัดมี ยี่สิบบาท โอ้ครูคิว
อยากกินวะ
ครูดอย
ฮะ
อยากกินมักนัด
อยากกินบางนั้นวะเงินมา
มักนัดว่าจะได้ก็
สับปะรด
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 เราไม่มียี่สิบบาท
เราก็ไม่มี
มีพันบาท
อ่าดีดีดี
ของเราเราไปหยอดมาแล้ว
ดีดี ครับครับ
<laughs>
ครับผม อ่าเอาเลยครับพี่ตามสบาย
เอาจับซะนะ จับจับจับ ครับอันนี้พร้อม เดี๋ยวจะซื้อสับปะรดให้กินเด้อ
เจ้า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 
อยากกินบ่
อยากได้ยินคำนี้มานาน
สวัสดีครับ ยี่สิบบาทบ่ครับ อยากกินบ่ ลองชิมอันหนึ่งเนาะ
เศร้าบาทแม่นบ่ครับ <laughs>
อยู่อยู่ใส่โอนโอนเด้อ ใส่เลยใส่ถุงเลยคุกคิว
อ่าบ่มักใส่ถุง
ฮะบ่ใช่
<laughs> ใส่ใส่ใส่
<laughs> เศร้าบาท
ขอบใจเด้อ
<laughs> โอนโอนโอนหม่องใดเนาะโอ
นี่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 โอ้ยคุณนี่ก็
้โถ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 
ตัวเบลเลอเลยยังบ่เห็น
ขอโทษเด้อขอโทษ อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ พี่บอกว่าโอนข้างบนก็ต้องขึ้นข้างบน
<laughs>
<laughs> อ่า บ่าวลีทันสมัยเด้อบ่าวลีนี่
บ่มีเงินสด เท่าไหร่
ยี่สิบบาท
เศร้าบาท
สองร้อยเลย
เพิ่มเลขศูนย์เพิ่มเลขศูนย์ เพิ่มดิเพิ่มดิเพิ่มเลขศูนย์อ้าวเพิ่มได้แท้
เพิ่ม
<laughs>
ยังบ่รวยเทื่อเนาะ
น้อยเกินไปโอนไม่ได้
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่เบิ่งชิมมึงดู
อ๋อคนจับชิมมันก็แม่
อ่ะชิมเลย ปั๊บ เอาไม้มาให้อีก งับ อือหือ
อืมส้ม ส้มเปรี้ยว
อร่อย
<laughs> หวานมากครับ
อืม แซ่บหลาย <laughs>
อันนี้กินมา
กิน
ไม่ไม่
ได้ได้
ไม่สงสารคนจับกล้องด้วยเลย
สร้างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะให้คุณดอยชิมมึง เอาละ
สิบนาทีเด้อ
ไม่ไม่สายตัวเข้า
แซ่บป่ะ
อืม
แซ่บเนาะ เอาละเอาละ
พวกเราดึงอาหารกลับไงเขารู้แหละ
<laughs>
มันนัดเป็นแนวนี้วะ
สับปะรด
ตัวมีปัญหาเออ ตัวเป็นห้องเป็นห้อง
อ๋อ
เพิ่นปอกเอาหัวมันออก
ซับซับเอาตามันออก
อ่าตามันออก
อ๋อ คิดว่ามัน มาแล้วเป็นแบบนี้เลยบ่แม่นเนาะ
<laughs>
<laughs>
โอ้โถตอนนี้ครับกลับมา ปากแห้ง
ฮะ
<laughs> คือปากแห้งเลย
<laughs>
ตอนนี้ครับก็ได้กลับมาที่ อ่ามันยังก็คุกคิว
จากถนนคนเดิน
อ่าแล้วก็มาอยู่ที่นาฬิกาเปลี่ยนสี
หอนาฬิกา
อ่านาฬิกาเปลี่ยนสีเนาะเป็นที่เรียบร้อยไปลิ้นไปม่วนไปเห็นตื่นหูตื่นตาเนาะ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราสามคนได้มาเห็นแบบแบบนี้เนาะ โอ้โถ
แม่นแม่นแม่น
คักอยู่เนาะ
คัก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 
อ่า
สุดสุด
ก็สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็ นี่แหละพาทุกคนมาอ่าเบิ่งมาชมนะบรรยากาศอ่า บางท่านอาจจะเคยเห็นแต่ว่าสำหรับเราแท้ ยังบ่เคยเห็นเทื่อครูคิวเบิ่งหยังครูคิว
<laughs> เนี่ยอันคือเรากินส้ม
นะ โอ้ <laughs> สายตาล็อกแรกเลยครูคิวบ่ได้เลย เอาหูได้เนาะ
เอาเอาหูได้เหรอ
<laughs> โอเคค่ะจะประมาณนี้เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้เราสามคนขอตัวไปนอนก่อนเนาะ
โอเค
แม่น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 
อ่า พักผ่อนเอาเหือเอาแฮงมื้ออื่นมีแผนจะไปทางไหนบูนำครูคิวแหละเพราะว่ามาช่วยภารกิจของครูคิวนะ นะก็แล้วแต่ครูคิวจะพาไปสำหรับมื้อนี้ก็จะได้พากันไปอาบน้ำแล้วก็จะพากันเข้านอนเนาะ
โดยโดยแม่นละแม่นละ
โดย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 
โอเค เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี
สบายดี